ค่ะมาเติมเต็มความสดใสกับหนุ่มหล่อคนนี้นะคะพระเอกที่กำลังฮอตที่สุดนะคะน้องภณ
ค่ะ
ณวัสน์ค่ะบอกเลยนะคะละครเรื่องใหม่ที่เขาเล่นกับโบเมลดาไปไหนมาไหนคนก็แบบว่าชมกันทั้งบ้านทั้งเมืองค่ะพากันเรียกแบบว่าคุณหลวงคุณพี่คุณชายกันทั้งหมดเลย
อืม อืม แล้วหล่อจริง หล่อแบบโบร่ำโบราณ
หนุ่มพลเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่าละครเรื่องนี้ถือว่าเป็นอีกผลงานหนึ่งที่ช่วยชุบชีวิตนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณผู้ชมเขาเล่นละครมาหลายเรื่องแล้วมันไม่ดังสักทีนะคะแล้วก็เรื่องนี้ได้มาเจอโบเมลดานะคะซึ่งเป็น
ค่ะ นี่ไง ค่ะ
partner ค่ะทำให้เกิดเขาเรียกอะไรเป็นคู่ขวัญคู่ใหม่เป็น partner ในการแสดงเนี่ยแหละค่ะทำให้เกิดเคมีน่ารักใหม่ๆในจออีกเพียบเลยค่ะหนุ่มพลยอมรับนะคะว่าที่ผ่านมาก็ท้อแท้หมดไฟในการแสดงเพราะเล่นละครมากี่เรื่องแล้วมันก็ไม่ดังสักทีค่ะครั้งนี้ถือว่าโบเองนะคะแล้วก็ผลงานชิ้นนี้ทำให้ตัวเองได้กลับมายืนเป็นพระเอกแถวหน้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อา ค่ะ อืม
ยังไม่ถึงขั้นหมดไฟหรอกแค่รู้สึกว่าไฟมันเริ่มหรี่ๆลงตามที่เราถ่ายละคร
อืม
แล้วก็เหมือนวนลูปอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลา
ทำงานตลอดเลย
ใช่เราก็ถ่ายอย่างเดียวถ่ายอย่างเดียวแต่ผลงานบางเรื่องก็ยังไม่ได้ออกบางเรื่องก็
อืม อ่า ยังไม่เปรี้ยง
ออกไปก็กลางๆอะไรอย่างเงี้ยถามว่าเราใกล้หมดไฟไหมก็ก็เหมือนจะใกล้แหละนะตอนนั้นอะไรเงี้ยแต่พอมันมีอะไรที่กระตุ้นเราหรือว่าอะไรที่ท้าทายอย่างเช่นบทที่มันแปลกๆใหม่ๆอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบมีไฟเพิ่มขึ้นมาอีกเรื่อยๆอะไรเงี้ย
In game แล้ว Lucky Love ด้วยค่ะนะคะหนุ่มพลล่าสุดงานยุ่งมากนะคะก็ยัง take flight ด่วนบินไปให้กำลังใจนี่แหละค่ะน้องคุกกี้ในทริปวิ่งมาราธอนที่โตเกียวค่ะ
ค่ะ นี่ คู่รักนักวิ่งของจริงเออ
ถูกต้องนะคะแล้วพอหนุ่มพลโพสต์รูปคู่ลงโซเชียลเท่านั้นแหละค่ะเพื่อนๆเข้ามาแซวสนั่นค่ะแต่นี่เพิ่งเริ่มต้นนะคะเพราะว่าเขามี plan อีกค่ะเตรียมควงกันไปลอนดอน
ไปไหนคะ ไปวิ่งเหรอ
ไปวิ่งอีกโอ้โหเรียกว่าสวีททุกที่ทุกสนามวิ่งจริงๆค่ะ
อุ๊ย
รายการลอนดอนมาราธอนครับผมวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ตอนนี้ก็ซ้อมอยู่ครับอยู่ในช่วงเฟสกลางๆแล้วไปด้วยเพราะว่าเราก็มีเป้าหมายเหมือนกันอะไรเงี้ยก็อยากจะเก็บเราเรียกว่า Six Star Major Marathon ให้ได้
พอบอกว่าเป้าหมายเป้าหมายเหมือนกันนึกว่าเอ๊ะเป้าหมาย
ฮะ
เวลาแบบคุณรักเขาจะบอกเป้าหมายเหมือนกันนึกว่างานแต่งไง
อ๋อไม่เป้าหมายวิ่งเก็บ
เป้าหมายวิ่ง
Six Star ให้ได้เหมือนกัน
อ่า
คือบางทีผมไม่ได้ลงรูปคู่ตลอดไงลงบ้าง
ลงแค่รับปริญญา
พอลงบ้างก็จะมีมีเหมือนกระเพื่อมน้ำบ้างๆแล้วแบบให้แบบบึ้งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็ดีครับดีใจ
อ่า ค่ะเพราะว่าก็เรื่องงานกับเรื่องนี้ก็คนละอันกันเนาะ
ใช่ใช่แยกกัน
แฟนคลับเขาก็น่ารักด้วยนะอืม
ใช่ค่ะ